เทพกินแหลกเทพกินแหลกเทพกินแหลกเทพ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 กินแหลก
หมาล่า พันเห็ดเข็มทองครับเบคอน ชีสครับหอมๆครับ ยั่วน้ำลายมากเลยครับพี่น้องสวัสดีครับผมเทพกินแหลกวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาทำเห็ดเข็ม เบคอนนะครับ ถ้ากินกับหมาล่านะครับทาหมาล่าเอาหอมๆจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะครับ นี่ครับ เห็ดเข็มสวยๆครับ เบิ้งนะครับ นี่ใหญ่ๆครับ แล้วก็ เบคอนครับ เพื่อเตรียมไว้พัน นะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกเราก็แบ่งเห็ดเข็มไปกอๆก่อน กลับไปเบคอน ทำเบคอนนะครับกับเห็ดนะครับมาพัน มาม้วนใส่กันนะครับ นี่ครับ นะครับชิ้นโตๆนะครับ เห็ดเข็มทอง สวยๆนะครับพันกับเบคอน นี่ครับ มาเรามาเสียบกันเลยดีกว่าครับพี่น้องครับ ให้เราพันเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เราถึงขั้นตอนการเสียบครับ เสียบเพื่อจะนำไปย่างนะครับ น้ำ มาล่านะครับ เสียบ แล้วก็จัดใส่จานเลยนะครับ นะครับ นี่ครับ ชิ้นใหญ่ๆนะครับ ยั่วๆครับแล้วก็เรียงไว้นะครับ นี่ครับเราก็เสียบไม้กันเสร็จนะครับเสียบเสียบแล้วก็เสียบเสียบเสียบกันนะครับ นี่ครับได้ออกมาแล้วครับสวยงามมากเลยครับ อันนี้เราก็ รอไปย่าง กันเลยดีกว่านะครับ
นี่ค่ะน้ำจิ้มค่ะ
น้ำจิ้มมาล่านะครับ มา มีคนทาให้ด้วย มานั่นแน่นั่นแน่ มัน
มีคงกับช่วยเด็ก
หอมมาก
กับเจ้าก่อน
สีน่ารับประทานครับพี่ น่ารับประทานมากเลยครับ
แม่นี่
ตาเห็ดด้วย แสดงความหอมโอ้โหกลิ่นหม่าล่าหอมมาก
โอ้โหกลิ่นหมาล่าหอมมากเลยค่ะ
สุกละมาจานมา นี่ครับ หม่าล่า พันเห็ดเข็มทองครับเบคอนชีสครับหอมๆครับ ยั่วน้ำลายมากเลยครับพี่น้อง มาโอ้โหเลย น่ารับประทานจริงเลยครับ เข็มทองย่างเบคอนนะครับ กับ ราดน้ำจิ้มทาน้ำจิ้มหม่าล่านะครับหอมมากเลยครับยั่วๆครับ นี่ครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง เบคอนความหอม กับ ที่เราทาหม่าล่านะครับ ใส่กับเบคอนนะครับ หอมมากเลยครับพี่น้อง
Oh no!
ยั่วๆครับ ฟินนะครับพี่น้อง ความหอมของหม่าล่านะครับ กับเบคอนนะครับ เห็ดเข็มทองครับสุดยอดไปเลยครับ หอมมาก
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ยอดครับ ท่านผู้ชมครับ
จานดมจีโอ้โห ตีน ตีน้ำมาก
มีโยกครับ กรอบหอม วันนี้อร่อยแซ่บนัวครับ เบคอน ทาหม่าล่า เห็ดเข็มทองครับ ผมเบคอนห่อเบคอนนะครับทาหม่าล่าครับสุดยอดครับ ยั่วยั่วครับ เลิศเลยครับพี่น้อง แซ่บนัว ยอด น้ำจิ้มหม่าล่าก็หอมอร่อย เห็ดเข็มทองกรอบๆนะครับ เคี้ยวไปมีความกรอบ ได้กลิ่นไอของเบคอนที่ทาหม่าล่าไป เยี่ยมเลยครับ มา เรามาต่อกันเลยดีกว่าครับ สุดยอดครับ นัวๆครับ ยั่วๆครับ ยั่วมาครับ เด็ดมากเลยครับพี่น้อง หอมอร่อย ฟินครับ เบคอนหอมๆกับเห็ดเข็มทองนะครับ เอาไปย่างทาหม่าล่าสุดเด็ด แซ่บอีหลีครับ สุดท้ายนี้ผมเทพกินแหลกนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ